เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมใจนักกันทำความดี
สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ครูอัซมิงนะครับ ซึ่ง ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ ให้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศการตรวจสอบและติดตามนะครับ ของการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต2นะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้ครูอัซมิงนะครับ ขอนำเสนอของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ ในระดับ2ดาว ในการจัดนิทรรศการตรงนี้ก็ เริ่มด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน เกี่ยวกับองค์ประกอบโรงเรียนคุณธรรมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 ข้อด้วยกัน แล้วก็ตามด้วยแผนการเรียนรู้บูรณาการโรงเรียนคุณธรรมของคุณครู มามุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีนะครับ ของโรงเรียนหรือผู้อำนวยการโรงเรียนและสถานศึกษาครับ ก็จะ เป็นนวัตกรรมในเรื่องของเด็กดีมีเงินออมนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานในห้องเรียน โดยเฉพาะ โครงงานโรงเรียนคุณธรรมนะครับ ทุกห้องก็จะต้องมีโครงงานคุณธรรมของนักเรียน ในข้างล่างก็จะมีอีก ก็สำหรับโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ ระดับ2ดาวก็ได้ ดำเนินงานตั้งแต่เทอม1นะครับ ก็มาจนถึงเทอม2จนถึงวันรับการติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต2ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินงานนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนที่ยังไม่เคยทำเลยโครงการนี้ก็ต้องเริ่มระดับ1ดาวก่อนนะครับ ก็เป็นเบื้องหลังนะครับในการจัดนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรมระดับ2ดาว ของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ ก็ พร้อมที่จะรับการติดตามผลการดำเนินงาน ถือว่า โรงเรียนทำได้ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเอกสารก็พร้อม
มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อน้ำกระเดื่องยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจนัดกันทำความดี ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนา
นะคะ ในเรื่องของโครงงานคุณธรรมของทั้ง 6 โรงเรียนในกลุ่มอัมพวาค่ะ
มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อน้ำกระเดื่อง
ในวันนี้ก็จะสังเกตว่านักเรียนทั้ง 6 โรงเรียนมีความพร้อมมากนะคะ ตอนนี้วันนี้
นะครับ ในนามของอัมพวาก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่าน ผอ.เขตนะครับ ได้มาพบปะนะครับ ให้กำลังใจกับคณะทำงานของโรงเรียนคุณธรรมในกลุ่มอัมพวานะครับ จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่หน่อยนะครับ ใน
เรียนคุณธรรมมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ท่าน ผอ. อยากฝากลูกๆ นักเรียนทุกคนนะคะ ที่อยากให้มีติดตัวลูกๆ หนึ่งก็คือในเรื่องของความกตัญญูนะคะลูก เพราะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นของเราถ้าดูจากกรมดูจากข่าว ณ ปัจจุบัน
นำเสนอในวันนี้ ผู้บริหารและคณะครูที่มาดูงานในวันนี้ทุกท่านครับ ผมนายสกาเรีย ภูเม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิล วันนี้มาพร้อมกับ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ใช่การรายงาน ไม่ใช่นักเรียน ข้อ 11 การประเมินโครงงานคุณธรรม ข้อ 11 5 4 3 2 1 ในเครื่องมือ นึกออกไหมครับ 5 4 3 2 1 ถ้าสมมติว่า 55 คนตอบ 5 หมด ก็จะได้ 5 25
มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อน้ำกระเดื่องยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจนัดกันทำความดี ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรือง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อน้ำกระเดื่องยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจนัดกันทำความดี